สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ในเส้นทางสองสองหกขาเข้าศรีสะเกษนะครับ มาเบิงเส้นทางฝนเด้อพี่น้องครับผม ผมแลนกำลังแลนเข่าศรีสะเกษครับนี่ ตัวเมืองนะครับมาจาก ฝั่งกันทลุมนะครับมาจากอุบลครับเมื่อนี้ก็เลย ทายขาเข่าศรีสะเกษทางนี้ครับ นี่คือขามห้วยน้ำค่ำมานะครับฝนแห้งขนาดเลยครับในเมืองนะครับ บรรยากาศ เข้าเมืองศรีสะเกษนะครับในวันนี้นะครับวันนี้วันที่ สิบห้าสิงหาคมหกแปดนะครับเวลาประมาณสี่โมงกว่าๆนะครับสี่โมงเย็นนะครับ อ่าเบาอีสานเบากลางนะครับคนศรีสะเกษเนาะตามสไตล์คนศรีสะเกษนะครับ ขาเข่าครับในเมืองตกนักขนาดเลยครับมาจาก เลยแยกบ้านคอมานี่นักขนาดเลยครับฝนนะครับตลอดเส้นทางนะครับต้องเปิดไฟ ตลอดเส้นทางมาเลยครับมาในเมืองศรีสะเกษกับโต๊ะครับนี่ นะครับถนนอุบลนะครับนี่ เขามาในเมืองครับโต๊ะถ้าเบิ่งครับว่าสิโต๊ะฮอด อุทุมพรบ้านผมบอนะครับเนาะมาอัปเดต การเดินทางมาอัปเดตเส้นทางของฝนมื้อนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับวันศุกร์ นะครับมื้อนี้เนาะช่วงแรงๆนะครับ พา พ่อกับแม่ไปหาหมออยู่อุบลก็เลยขากลับนะครับก็เลยมารีวิว เส้นทางฝนให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะว่าโอ้ทางไหนตกแน่ก็สิได้อัปเดตกันนะครับ ตกแห้งครับเขาก็สิมีแห้งไปได้เป็นเดือนอยู่ครับฝนตกในลักษณะที่ผมผ่านมานะ นะครับนี่คือในเมืองศรีสะเกษในเมืองก็ก็คือสิบ่อยากให้ตกปานใดเนาะพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นกำลัง ทำมาหากินนะครับคือขายของนะครับเนาะ ตรงนี้คือแยกลงเต่านะครับเนาะ ผมก็สิตรงไปก่อนนะครับไปเลี้ยวขวาอยู่ถนนคูขันนะครับเนาะ มองนาหกเส่งนะครับบรรยากาศในการเดินทางเนาะ นะครับในเมืองศรีสะเกษก็ถือว่าหนักครับเพราะว่าน้ำนองในถนนนะครับขับรถก็ใส่ความระมัดระวังนะครับในการเดินทางสัญจรในช่วงนี้นะครับช่วงที่มีฝนตกนะครับ บรรยากาศยามแลงๆศรีสะเกษบ้านเฮาพามา ชมเมืองนำเบิงสภาพอากาศบ้านเฮานำเนาะครับเนาะศรีสะเกษกันเองนะครับเนาะ นะครับ การเดินทางของผมในมื้อนี้นะครับบ่ค่อยได้ออกจากบ้านนะครับแต่ว่ามื้อนี้มีธุระ นะครับ พาพ่อกับแม่ไปหาหมอนะครับ อาทิตย์ก่อนกับแม่ เฟื่องนะครับเดี๋ยวก็อาทิตย์หน้ากับผมนะครับวนกันอยู่นี่แหละครับชีวิต ดูแลกันไปนะครับ ในวิถีของครอบครัวนะครับนี่คือเลี้ยวขวา เข้าถนน คู่ขันนะครับ คู่ขันนะครับเข้าสิพาน ตลาดเทศบาลเนาะนะครับทางขวามือเนาะ ตลาดโกบะเกือนะครับทางซ้ายมือคันเลียบทางรถไฟไปก็คือตลาดศรีนครลำดวนตลาดโต้รุ่งเพิ่นว่าแล้วก็สถานีรถไฟ ศรีสะเกษนะครับผมนี่กำลังตรงไปอยู่นะครับเนาะ นะครับว่าให้จินตนาการไปนำกันก่อนนะครับเนาะ นี่คือข้างหน้าเฮาก็คือ เอ่อ สีขามทางรถไฟนะครับถ้าเลี้ยวขวาไปนี่ก็คือ ตลาดกกมะเกลือนะครับนี่สีขามทางรถไฟนะครับซ้ายมือก็ข้างหน้าทางรถไฟเนาะเลี้ยวซ้ายนะครับนี่ผมสิเลี้ยว ซ้ายขวามือคือตลาดเทศบาลนะครับ ตลาดใหญ่ของศรีสะเกษนะครับนี่สิเลี้ยวซ้ายนะครับเนาะ เลาะไปในเส้นทางของ หลังสถานีเนาะถนนราชการรถไฟนะครับ บรรยากาศศรีสะเกษบ้านเฮานี่แหละครับแหล่ง ซื้อของเวลาเพิ่นมีการมีงานนะครับพวกอุปกรณ์ มอเตอร์ต่างๆอุปกรณ์สังฆภัณฑ์อยู่นี่เบิดนะครับแหล่งเลยหลังสถานี เป็นแหล่งขายเก่าแก่มานะครับเนาะเสื้อน้ำหมอกน้ำมัน นะครับ ร้านสังฆทานร้านขายปั๊มน้ำนะครับนี่โปรโมทในพร้อมนะครับ <laughs> เอาเราจะผ่าน หลังสถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับนี่ ข้างซ้ายมือนะครับเป็นสถานีรถไฟนะครับผมก็จะเลี้ยวตรงวงกลมน้ำพุนะครับตรงนี้นะครับ เลี้ยวขวานะครับเพื่อจะตรงไป วงเวียนแม่ศรีนะครับ ใครแมนเข้าเลี้ยวขวาตรงไปเลยก็คือ วันเวเนาะอีกเส้นทางหนึ่งที่ตรงไปทะลุออกคูขันคือเก่านะครับถนนคูขันนะครับ นี่คือวงเวียนแม่ศรีนะครับ อืมซ้ายมือเข้ากับ ทะลุออกกันได้เนาะขวามือเราก็ไปวัดพระโตนะครับวน วงกลมนะครับ อืม ก็สิออกเส้น เส้นลักนะครับเส้นเทพานะครับผม ตัดไปเข้าตรง หน้าอาสิออกซ้ายมือไปศาลากลางนะครับบรรยากาศของการเดินทางนะครับตั้งนี้กาซ่าๆเนี่ยแหละครับฝนเนาะนะครับกับมาเว้าเรื่องถนนให้ท่านผู้ชมได้ ได้ฟังนำนะครับได้เบิ่งนำนะครับเหมือนกับเดินทางไปด้วยกันนะครับ เราเลี้ยวซ้ายนะครับ ถนนเทพานะครับ บรรยากาศการเดินทางนะครับ กับนิคมออนทัวร์ในวันนี้นะครับเส้นทางฝนนะครับ เมืองศรีสะเกษนะครับในเส้นหลักนะครับ ตรงไปก็คือ ศาลหลักเมืองสะพานขาวนะครับ สองสองหกนะครับตรงไปนะครับ บรรยากาศในวันนี้นะครับนี่ตรงนี้เนี่ยถนนแห้งแล้วนะครับนี่ ถนนคูขันยังถนนฝนตกเปียกอยู่เลยครับนี่ถนนมองนี่แห้งแล้วครับโอ้โหนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่เดียวกันได้นะครับแต่ว่าตกยังไม่ไม่ถึง อาจจะยังมาไม่ถึงนะครับเพราะว่า มันมันเคลื่อนไปตลอดเนาะรถเนาะนะครับแต่ถือว่ายังไม่ทั่วฟ้านะครับ แสดงว่าสิถึงอุทุมพรบ้านผมบอเดทเบิงลุ่นไปด้วยกันนะครับ สิรีวิวให้เห็นถึงคุณล่ะครับสี่แยกสมปอยนะครับ ในการเดินทางมื้อนี้นี่ศาลากลางหลังใหม่นะครับ นี่ ขวามือนะครับ สวยงามนะครับหลังนี้นะครับ ใหม่เอี่ยมเลยครับอ่า รถติดยาวเลยครับในช่วงฝนตกแล้วก็ช่วงเลิกงานเนาะ สี่โมง สี่โมงตรงครับนี่ นะครับ เข้า ผ่านแยกตรงนี้แล้วก็ไปสะพานขาวนะครับนี่ มือก้อนกระพานเนี่ยครับวันแม่เนาะนะครับมาถ่ายคลิปอยู่ครับ เดินทางกันต่อนะครับนี่ฝนมาตกนะครับจาก ขามมาจากถนนกุคันพุ่นกับบ่ตกเลยแห้งเลยครับ มาจากบ้านแยกบ้านค้อพุ่นครับกันทล่มนะครับยังตกมาถึงเมืองศรีสะเกษอยู่แต่ว่าบ่ถึงฝั่งนี้นะครับเนาะ สองสองหกฝั่งที่จะเดินทางไปทางอุทุมพรพิสัย นะครับ นี่จะมาตกช่วงหนึ่งนะครับช่วง สีเขาสากำแพงหน่อยนะครับนี่ ตกอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้า บ้านทุ่งสว่างกับนักคักครับนี่ ในระยะของสองสองหกบ้านทุ่งสว่างบ้านหนองลุงวันนี้นะครับ ช่วงหมู่บ้านนี้เนาะฝนตกหนักคักนะครับ สองสองหกนะครับ อันนี้ไปทางอุทุมพรพิสัยนะครับ แล้วก็มาสี่แยกสมปอยบ้านผมครับเรียบร้อยเลยครับแห่งเตอแห่งเตินครับนี่ มาอย่างไรน้อนี่เนาะเส้นทางฝนทางอื่นตกแห้งว่าสันนะครับยืดอายุต้นเขาไปได้หลายเดือนละผมว่าได้เป็นเดือนนะ บ่แม่นหลายเดือนเนาะได้เป็นเดือนแต่ว่า เบื้องที่ครับสี่แยกสมปอย ตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับแห้งครับนี่ มีแต่อ่า ล้อย่างรถติดติดอัน น้ำฝนมาเท่านั้นเองนี่ห้อยเลี้ยว <laughs> ซ้ายมือเราไปอุทุมพรพิสัยตรงไปโพธิสุวรรณขวามือไปราศีสไลด์ครับอ้าว โพสีกับสีบตกนะครับผลเบิงฟ้าเปิดเนาะมันมาแวงอยู่มองนี่แหละครับเอา มาอัปเดตเส้นทางฝนพื้นที่ของฝนตก ในในศรีสะเกษมื้อนี้นะครับเนาะในการเดินทางของนิคมออนทัวร์มื้อนี้นะครับมาให้พี่ให้น้องเบิ่งกันเนาะ นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ